หากคุณกำลังเป็น 3 ใน 9 ข้อนี้ คุณกำลังเสี่ยงเป็นข้อเข่าเสื่อม 1. อายุ 50 ปีขึ้นไป 2. มีความผิดปกติของข้อเข่าตั้งแต่กำเนิด 3. คุณเป็นคนที่ชอบนั่งงอเข่านานๆอย่างต่อเนื่อง นั่งพับเพียบ นั่งยองๆ นั่งคุกเข่า นั่งเตี้ยๆ หรือว่านั่งขัดสมาธิ
4. เป็นผู้ที่มีโรคข้ออักเสบ เช่น โรคข้อ อักเสบรูมาตอยด์โรคข้อติดแข็ง โรคติดเชื้อ 5. เป็นผู้ที่มีน้ำหนักมาก 6. เป็นผู้ที่เคยประสบอุบัติเหตุมาก่อนตรงข้อเข่า เช่น ข้อเข่าเลื่อนหลุด กระดูกหักบริเวณข้อเข่า หรือเอ็นเข่าฉีกนะคะ หรือหมอนรองกระดูกฉีกเป็นต้นค่ะ 7. เป็นพันธุกรรม 8. ใช้ยาสเตียรอยด์อย่างต่อเนื่อง 9. ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำค่ะ
หากคุณมีอาการ 3 ใน 9 ข้อนี้ คุณควรที่จะได้รับสารอาหารให้ครบ 5 หมู่ และควรออกกำลังกายและพักผ่อนให้เพียงพอ หรืออาจจะเลือกรับประทานอาหารเสริมที่มีแร่ธาตุอย่างครบถ้วนอย่าง UNC CALCIUM ค่ะ